เอาละครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบ็คโตวันนี้ก็อยู่กับเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนนะทุกคน เพจ Mangpor บริการเติมเกมมือถือราคาถูก ไม่ว่าจะเป็นเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์เกนชินอิมแพค ฮ่องไคสตาร์เรล เซนเลสเซนซีโร่ วอเทลิงเวฟและเกมอื่นๆอีกมากมาย สนใจติดต่อเติมเกม สแกน QR Code หรือ add ไลน์ Mangpor shop มีแอดด้วยนะ ร้านเปิดบริการ 24 ชั่วโมง ก็ มาอีกแล้วสำหรับกิจกรรมใหม่ในช่วงเดือนใหม่เนาะก็วันนี้จะเป็นวันที่ 1 ของเดือนกุมภาพันธ์ ก็แน่นอนว่าอัดกิจกรรมมาให้อีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเซิร์ฟเวอร์จีน คือแบบอัดหนักอัดเต็มมากเลยช่วงปีใหม่ของจีนในรอบนี้เนาะ รอบนี้ก็แน่นอนว่าเห็น skin มาอย่างนี้แล้ว ผมมั่นใจระดับหนึ่งเลยว่ามันเป็นที่สุ่ม skin แน่นอน พร้อมกับวงแหวนใหม่ นี่ วงแหวนใหม่แน่นอนอันเนี้ยเฮ้ยอันนี้มันหน้าตาคล้ายๆกับพี่เทียนเมิงปะ ใช่ปะอันนี้แหวนใหม่หรือเปล่านะอันนี้ผมไม่ทราบนะแต่ผมเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกนะ ก็ใส่สำหรับสายควบคุมด้วยเนาะ ใครได้มีความรู้ก็แนะนำบอกกันด้วยนะ แต่ไอ้วงนี้ผมไม่เคยเห็นนะ วงนี้ผมก็ไม่เคยเห็นนะ หรือผมอาจจะแค่ไม่เคยเห็นเองหรือเปล่ามันอาจจะไม่ใช่วงใหม่หรือว่าอะไรพวกนี้ก็ได้เนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันทีละกิจกรรมเลยก็แล้วกันนะ เดี๋ยวขอเริ่มจากกิจกรรมอย่างแรกก่อนเลยนี่เลย ก็เป็นกิจกรรม รายวันเช่นเดิมเนาะก็เซิร์ฟเวอร์นี้ก็มีเหมือนกันก็เป็นการสุ่มเหมือนเดิมนะก็ของรางวัลใหญ่สุดจะได้เป็นอะไรเดี๋ยวดูกัน ของรางวัลใหญ่สุดจะได้เป็นแขนของทางอู้โถงนะทุกคนแล้วก็สามารถเลือกอีกชิ้นหนึ่งได้ อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นกระดูกส่วนขาของทางอู้โถงเนาะแน่นอนว่าผมมีแล้วถ้าเกิดว่าผมได้ผมก็คงจะเลือกชิ้นแรกนั่นแหละ แล้วก็อันนี้ล่ะ รางวัลรองใหญ่สุดก็จะเป็นเป็นจิตของทางอู้โถงนะก็ถือว่าคุ้มอยู่เหมือนกันไม่ได้แย่อะไรเลย แล้วก็เป็นที่สุ่มสีแดงนะ สีแดงได้เป็นอะไรรางวัลใหญ่สุดไหนดูซิ เป็น skin 5 ดาวของหลงหลงกับต้าหลิวนั่นเอง ก็แน่นอนว่า2ตัวละครนี้เป็นหนึ่งใน2ตัวละครที่เรียกว่าคนใช้ค่อนข้างที่จะเยอะก็แล้วกันนะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะของอันเนี้ย หลงหลงเนี่ย แล้วก็เป็นกุญแจแล้วก็เป็นจะเลือกเอากุญแจหรือว่าเป็นจิตของผีเสื้อราตรีก็ได้นะอ๋อไม่ใช่มันไม่ใช่ของผีเสื้อราตรีมันเป็นของทุกคนในระดับ SSR เนาะสามารถเลือกใครก็ได้หรอมั้งเนี่ยมันให้ต้องแปะนั้น แล้วก็เป็นที่เลือกกระดูกของตัวละคร SSR ทั่วๆไปเนาะ แล้วก็เป็นก้อนหินหรือว่าเป็นเทียบว่าความสัมพันธ์อะไรต่างๆเนาะแล้วก็เป็นของจิปาถะต่างๆไม่ได้มีอะไรว้าวเป็นพิเศษละ แล้วก็ดูของรางวัลใหญ่สุดหน่อยสิ 2,000 แต้มก็โอ้โหได้อันนี้แค่3อันเองเหรอ แต่นี้ยังดีอยู่นะอันนี้ได้ต้อง30อัน แล้วก็อันนี้เป็น 1,300 แต้มนะก็จะได้เป็นที่เลือกกระดูกส่วนขา หรือว่าเป็นแขนของทางอูถงเนาะอ๋อถ้าเกิดว่าเราเปิดไม่ออกเราก็สามารถทำเก็บแต้มให้ครบก็ได้เนาะอ๋ออย่างนี้นี่เอง อันนี้ก็จะเป็นที่สุ่มอะเนาะ อันนี้ก็เป็นแพ็คที่ซื้ออ๋อโอ้โหมันไม่มีซื้อรายวันด้วยแต่ว่าสามารถซื้อได้ในราคา6หยวนเนาะ มีประมาณนี้แล้วก็เป็นตรงนี้ล่ะ แน่นอนว่ากลับมา เป็นกิจกรรมลงทีมอีกแล้วเนาะรอบนี้ก็ให้เป็นอะไรเนี่ย อ๋ออันนี้จะเป็นที่สุ่มเนาะ ที่สุ่มที่ใส่วงแหวนเพิ่มนะมีระดับ SR บวกครับ ระดับ SR นะแล้วก็เป็นที่อัพมันก็น่าจะสุ่มบอกยากหน่อยไอ้ส่วนตัวนี้เนาะ แล้วก็เป็นอันนี้เป็นรูปเหมือนกิเลนนะกิเลนไม่กิเลนก็มังกรอะ อันนี้น่าจะของเก่าละ แล้วก็เป็น login 7 วันโห login 7 วันแจกถังวูถงกันไปเลยทุกคนรับไปเลยรับไปเลยรับเลยรับ ก็ถ้าเกิดว่าเปิด BP ในรอบนี้นะเปิด BP ในรอบนี้จะได้เป็น skin 5 ดาวของถังวูถงไปเลยก็สำหรับ คนที่อยากจะได้น้องถังวูถงอะเนาะ ก็สามารถรับไปได้เลยแล้วก็ มีแพ็กกระดูกส่วนอกด้วยกระดูกส่วนอกกับกระดูกส่วนหัว ก็เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะในช่วงระหว่างสุดท้ายของวันที่7เลยอะเนาะ ก็โดยรวมแพ็กนี้ก็เหมือนจะได้แค่อะไรไหม ถ้าเกิดว่าไม่เปิดนะไม่เปิดมันก็เราก็แค่จะไม่มีหัวกับอกเท่านั้นเองเนาะแต่ว่าดาวตัวละครนี้น่าจะได้หลายดาวอยู่น่าจะตันอยู่เพราะว่า ทางมูถงเนี่ยมันใช้ประมาณ50เนาะก็มันแจกมา150ก็น่าจะได้ประมาณ1ตัวกับอีก2ดาวไหมเอ้ย5ดาวดิ5ดาวแล้วก็มารับตรงนี้อีกน่าจะ2ดาวอันนี้ตรงนี้ก็น่าจะ4ดาวปะ มารวมๆประมวลทั้งหมดประมาณเท่าไหร่เนี่ย550เนาะ550เอ้ย550ก็น่าจะได้ตันหรือเปล่าวะ อันนี้ไม่ชัวร์นะ จำไม่ได้เพราะว่าร่างปกติอะถึง2ดาวแดงมันจะใช้ประมาณ50เนาะ ก็ขอนับดูก่อนแล้วกัน3ดาวอ่ะ4ดาว4ดาว50 4ดาว50 5ดาว100 1ดาวแดง1ดาวแดง150 2ดาวแดง2ดาวแดง200เนาะ2ดาวแดงจะ200แล้วก็3ดาวแดง300 4ดาวแดง400 5ดาวแดง500โอ้ได้ตันพอดีโอ้โห คุ้มอยู่คุ้มอยู่แต่ส่วนผมก็แน่นอนว่าทางอุถงผมค่อนข้างที่จะอวยนะก็แน่นอนว่ามันดาวตันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็นี่เลย
无名幻。
นี่
随风而行。
ก็สุดท้ายก็น่าจะได้มากลายเป็นเครื่องย่อยในส่วนตรงนี้นะ ต้องมาใส่เป็นเครื่องย่อยในส่วนตัวนี้นี่ ก็ย่อยไปเลยก็คิดซะว่าเราจะได้ผลึกอันนี้มา 7,000 7,000 เรื่อยๆแล้วก็เอาไปแลกเศษตัวละคร เพื่อที่จะไว้อัดเศษในอนาคตที่ตัวใหม่กำลังจะมาเนาะ แล้วก็แน่นอนว่ากิจกรรมนี้เลยนี่เลยนี่เลยป่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน จะเป็นตู้สุ่มสกรีนโอ้มีกระดูกของห้วยหาวด้วยผมเพิ่งสังเกตดู โอ้เป็นกระดูกส่วนหัวเนาะแล้วก็มีสัญลักษณ์เนตรวิญญาณในส่วนตรงนี้ด้วยโอ้ แต่ขอดูรางวัล pick up สิรางวัล pick up เป็น อันนี้คืออะไรอันนี้น่าจะเป็นที่ลดราคาสกรีนปะ แล้วก็ให้เป็นอันนี้นะที่อัพกระดูกแล้วก็อุ๊ย อันนี้ได้พลังงานอันนี้ค่อนข้างดีอยู่60 60ก็ค่อนข้างที่จะธรรมดาเนาะ ส่วน85จะได้เป็นที่เลือกวงแหวนใหม่นะ น่าจะเลือกเป็นสายๆได้อยากจะได้สายไหน แล้วก็120จะได้เป็นโห120ได้เป็นที่เลือก ได้เป็นสกรีนของถังซาน อาชูล่านะทุกคนโห เอ้ยอย่างนี้มันก็ไม่แพงมากเลยดิมันก็แค่120เองปะ ถ้าเกิดว่าใครที่พลาดตอนทำสกรีนถังซานขึ้น5ดาวก็สามารถรับในกิจกรรมตรงนี้ได้เนาะ แล้วก็160จะได้เป็นอ๋อที่สุ่มตรงนี้200อะ220จะได้เป็นกระดูกส่วนหัวของน้องปิงตี้เนาะอ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วก็ขอดู rate up ซิ rate up นี่ของรางวัลสกรีนอ่ะจะเป็นสกรีนของ อ๋ออันนี้จะเป็นสกรีนเสียตังค์หมดเลยปะ สกรีนนี่มันแพงๆถ้าเกิดว่าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็เป็นกระดูกส่วนหัวฟิวชั่นของเอ้ยไม่ใช่ฟิวชั่นกระดูกธรรมดาของ ห้วยห่าวเนาะแล้วก็เป็นสกรีนสีรุ้ง โอ้สกรีนสีรุ้งอันนี้ก็คุ้มนะ อย่างน้อยๆก็มีของหลงกับของน้องหกปีกให้เราได้ทำการจับจองกันด้วย เฮ้ยอันนี้ กิจนี้น่าสนใจว่ะ มันการันตีอยู่ที่300นะ ใครจะจัดก็อยู่ที่300โหแต่ว่า ไอ้สกรีนนั้นแพงสุดอะมันอยู่ที่600เลยว่ะ โห ค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรนะ แล้วก็ต้องดวงต้องดีมากๆด้วยเพราะว่ามันมีแค่ชิ้นเดียวใน ตู้ ที่เหลือก็เป็นของจิปาถะต่างๆอะเนาะ อันเดี๋ยวขอดูในร้านค้าสิ ในร้านค้านี่ไอ้แต้มแลกเกลือเนาะแต้มแลกเกลือมาแลกอะไรคุ้มๆบ้างวะ โอ้โหไม่ค่อยมีอะไรแลกคุ้มๆเลยทุกคน ถ้าเกิดว่ามันมีพลังงานอะไรพวกนี้มันก็มาแลกค่อนข้างคุ้มอยู่นะ แล้วขอดูตั๋วสุ่มสิ อ๋อมันเป็นตัวสุ่มนี่เอง ผมเข้าใจผิดต้องขอโทษด้วยทุกคนไอ้รูปตั๋วเนี่ยที่แรกผมคิดว่ามันเป็นบัตรลดราคาสกรีนนะ แต่ที่ไหนได้มันไม่ใช่ นี่มันสามารถซื้อในส่วนตรงนี้ได้นี่เห็นไหม มันสามารถซื้อได้รายวันเนาะรายวันตกอยู่ที่ 1,900 เนาะ 1,900 ก็น่าจะได้วันละ25อันเลยปะ ได้วันละประมาณ25อันแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครซื้อแพ็คเพิ่มอะไรพวกนี้ ก็ได้กันไปเพิ่มอีกประมาณ72ใบเลย ก็ใครที่อยากได้ skin สวยๆก็ต้องจัดกันหนักหน่อยนะ โดยรวมของผมคงต้องข้ามอ่ะโหผมไม่มีปัญญาไปสุ่มละเพจผมก็เหลือแค่ 2,000 นะ แล้วก็ยิ่งมันเข้าสู่เดือนใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ตัวละครตัวต่อไปก็เตรียมที่จะ เข้าเซิร์ฟเวอร์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าตอนนี้เพจผมก็มีอยู่หน่อยนึงบวกกับ ตัวผมมีเท่าไหร่ ตัวผมมีอย่างน้อยก็ยังมี100กว่าใบนะก็อาจจะเพียงพอสำหรับการเอามาสุ่มให้เพื่อนๆได้ดูกันนะสำหรับตัวละครใหม่ที่กำลังจะมานะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะมาช่วงไหนเนาะ ก็ โอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจ้านี่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ